อย่าทำหนู หนูไปแล้วหนูไปก่อนนะ เออ เออ ไม่โดนเฉือนมัน เฉือนมัน โอ้ เยอะไปไหนเนี่ย ออกมาจากที่นี่ไงวะ เมื่อไหร่มันจะหมด มีกระสุนอีกไหม
That doesn't sound good.
โอ้โหพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมา ระเบิดไปเลยนี่ มีอีกนะ โอ้ไม่โดนนี่ยัดเลย กระสุน อือ ตายไหมโอ้เรียบร้อย ไม่ช่วยเลย อือ